สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีรถที่ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะก็คือเป็นรถที่แต่งค่อนข้างจะสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ชมนะครับ คันนี้ก็คือเป็นรุ่น mu-x นะครับ mu-x ก็คือรุ่น Elegant คันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ จริงๆอ่ะรุ่นนี้ก็คือมีเครื่องยนต์ สองจุดสอง กับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ แต่เครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็คือจะได้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ สามพัน ก็จะได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเนาะ ถ้าชอบพละกำลังก็เป็นเครื่องยนต์ สามพัน เพราะให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ถ้าเป็นเครื่อง สองจุดสอง ก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ก็อยู่ที่ลูกค้าเลยนะฮะว่าลูกค้าชอบแบบไหน ส่วนรายละเอียดอันนี้ที่ผมพาเดินชมนะครับ การตกแต่งคันนี้กระจังหน้าเดิมๆของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะอันนี้มีรถจอดคู่กันอยู่พอดีก็เลยถ่ายให้เห็นพอดีฮะว่ารถคันเดิมๆกับคันที่แต่ง แตกต่างกันแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ นี่คือกระจังหน้าเดิมๆนะของรุ่น Elegant นะครับ มาจากโรงงานก็คือกระจังหน้าเป็นแบบนี้ ออปชั่นทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะล้อขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้ครับ นี่คือสเปคเดิมๆจากโรงงาน ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบการตกแต่งก็คือ อันนี้คือสเปคเดิมๆนะฮะจากโรงงานเป็นทรงแบบนี้นะครับ แต่คันที่อยากนำเสนอก็คือคันนี้ คันนี้แต่งแล้วค่อนข้างสวยนะฮะ ก็คือเปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมๆนะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้ารุ่น RS ก็คือรุ่นท็อปอะครับ เป็นกระจังหน้าดำแบบนี้ ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ ตัดกับรถสีขาวมุกแบบนี้ครับ ก็คือขอบต่างๆเป็นสีขาว แล้วตรงกลางเป็นสีดำ สวยดีฮะ ทรงแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแนวทางการตกแต่งรถ mu-x แบบนี้นะครับ ก็ลองอันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับในการตกแต่ง เพราะว่าใส่แล้วค่อนข้างสวยนะครับนี่ฮะตัดกับ ต่างๆที่เป็นสีดำแบบนี้ครับ ใส่กระจังหน้าตัว RS เข้าไปจบเลยฮะ สวยมากนะครับ ส่วนล้อเดิมขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ อันนี้ก็คือใส่เป็นล้อก้าน วาย นะครับ ขอบที่ก็คือขนาดของล้ออยู่ที่ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง อันนี้คือใส่เป็นยางดิเซนตินะฮะ ยางไทย นี่ฮะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเป็นยาง เอ ที นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการแบบใส่แล้วเท่ๆหน่อย ก็ล้อยางชุดนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการการตกแต่งนะครับ ก็คือขนาดความ กว้างของล้อก็เกือบเต็มซุ้มพอดีครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาว่าจะใส่ล้อแบบไหน อันนี้ก็คือเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับในการตกแต่งรถนะครับนี่ฮะ นี่นี่คือมิตินะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ คิ้ว อันนี้ก็คือเป็นคิ้วของรุ่น RS นะครับ เป็นคิ้วสีดำเงาแบบนี้นะครับ นี่ติดเข้าไปให้รับกับ ตัวรถที่สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือคอนเซปต์เขาก็คือต้องการแต่งเหมือนรุ่น RS ก็คือชุดแต่งนี่ก็คือชุดแต่งของรุ่น RS ใส่แล้วก็ค่อนข้างเหมือนเลยครับ เพราะว่าอันนี้ part อะไรก็คือเป็นของ เบิกของ แท้มาเลยนะครับเนี่ยฮะทั้งกระจังหน้า RS แล้วก็โป่งล้อ RS แบบนี้นะครับเนี่ยฮะกับล้อขอบ ยี่สิบ แบบนี้ บอกได้เลยหล่อมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแนวทางการตกแต่งอยู่อ่ะทรงนี้ลูกค้า บอกได้เลยว่าอยากแต่งแบบทรงแบบนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่นี่ฮะ ติดตั้งให้เหมือนรุ่น RS นะครับ ก็คือเป็นการ wrap นะครับ อันนี้คือคือ wrap wrap สติกเกอร์นะครับ ตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเป็นการพ่นสี แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ หรือเป็นฝาครอบไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเป็นการ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำ ก็สวยดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการที่เป็นคุมโทนให้เป็นแบบโทนสีดำแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นอีกแนวทางในการตกแต่งรถนะครับ รวมถึง เนี่ยครับ หลังคาเพราะรุ่นนี้หลังคาเป็นหลังคาสีขาวนะครับนะฮะคันที่อยู่มุมไกลนู้นก็คือ เป็น หลังคาเดิมๆนะจากโรงงานก็คือเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่คันนี้ก็คือ wrap สติกเกอร์สีดำเนี่ยครับ ก็สวยงามเหมือนรุ่น RS เลยครับ โจทย์ของคันนี้ก็คือแต่งให้เหมือนรุ่น RS นี่ฮะอันนี้ แต่งเรียบร้อยเหมือนเป๊ะเลยครับ เหมือนรุ่น RS นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา ว่าอยากแต่ง แบบไหนไม่ต้องการซิ่งนะครับ ต้องการใช้งานทรงนี้ก็คือเน้นแบบรุ่น RS รุ่นเน้นแบบรถสปอร์ตเหมือนรุ่น RS เลยฮะสวยงามนี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ หน้าหลังใส่ล้อเท่ากันนะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้วเท่ากัน ซีรีส์ยางเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ เวลาลูกค้าสลับสับเปลี่ยนยางก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยนี่ฮะ โป่งล้อ สวยงามนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบการตกแต่งชอบการออกแบบดีไซน์รถนี่ฮะ นี่ก็คือมิติด้านหลังของรถเนี่ยครับ อันนี้คือการตกแต่งคันนี้พร้อมที่ส่งมอบลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการทำเรื่องตอนนี้รถรอไม่นานนะครับ ก็คือทำเรื่องก็มีรถส่งมอบให้นะครับ นอกเหนือจากสีขาวมุกแบบนี้ก็ยังมีสีอื่นนะครับรถ mu-X มีอยู่ห้าสีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสีอื่นๆ ก็สามารถทักคอมเมนต์รายละเอียดสอบถามเข้ามาได้นะครับเนี่ยครับนี่ นี่คือรุ่นที่ตกแต่งนะครับ ส่วนรุ่นที่เดิมๆก็ อยู่ที่ ของลูกค้าเองนะฮะว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะฮะอันนี้คือรถเดิมๆลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่ในรุ่น Elegant แบบนี้นะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมเช่นเคยฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งก็มีช่องทางให้หลากหลายนะครับ และที่สำคัญนะครับ การตกแต่งแบบนี้ แบบคันที่ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้นะฮะดาวเริ่มต้นนะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการทำเรื่องก็ แจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้การตกแต่งแบบนี้เลยนะฮะทั้งล้อทั้งคิ้ว และสติกเกอร์ต่างๆนะครับ รวมถึงวันออกรถลูกค้าก็แค่ใช้เงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น ก็สามารถนำรถออกไปขับได้แบบนี้นะครับ ก็ยินดีครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะฮะอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด เรามีเจ้าที่คอย support ให้นะครับ วิ่งบริการให้ถึงที่รวมถึงการส่งมอบรถยนต์นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมา ที่นี่เราก็จะมีรถสไลด์ส่งมอบให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลยครับว่าลูกค้าชอบแบบไหนครับ ชอบที่จะเข้ามาทำเรื่องที่โชว์รูมก็ได้ครับเพราะโชว์รูมผมอยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีที่นี่เองหรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเรามีเจ้าที่วิ่งไปหาท่านถึงที่นะครับ นี่ฮะและที่สำคัญรถนอกจากรุ่น Elegant นะครับ รุ่นอื่นนะครับ รุ่น Ultimate นะครับ รุ่นรองท็อปหรือว่าเป็นรุ่น RS นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นอื่นๆ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ว่ารายละเอียดแต่ละรุ่นมีเงื่อนไขแบบไหนบ้าง หรือว่า ชอบแบบคันที่ผมถ่ายคลิปวันนี้ก็แจ้งรายละเอียดมาได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่ารถค่อนข้างสวยนะครับ รถสวยครับแต่งไม่ต้องเยอะก็ทำให้รถดูเท่ดูสวยเพิ่มเติมขึ้นมาจากสเปคเดิมๆได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบการตกแต่งนะครับ หรือว่าชอบเดิมๆรถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของท่านนะฮะว่าโจทย์ของท่านเป็นแบบไหนนะฮะผมก็เลยมานำเสนอให้สองแบบเลยว่ารถเดิมๆกับรถแต่งเป็นแบบไหน ในรุ่นของ mu-x Elegant แบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง สวัสดีครับ